เอาคนเดียวเองเนาะเนาะ
เอาวิดีโอหรือจะถ่ายสด
ถ่าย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 
ไลฟ์สดอะ
ถ่ายสดใช่ไหม
ถ่าย
ถ่ายสดเนาะ
ถ่ายซื่อ
ไลฟ์สดเลย
อ่า
ถ่ายซื่อ
เดี๋ยว
อ่าถ่าย
โอ้ย
ต้องต้องต้องร้องเพลงนะต้องร้องเพลง happy นะ
อ่าเอา เอาได้ละ
เพื่อนเข้าใจไหม
อ่าวันนี้วันเกิดอ่านะครับวันเกิด คนอ้วนนะครับ
อย่าบอกสิอย่าบอกสิ
อ่าวันเกิดคนอ้วน
นั่ง
โอ้ย
ครับ
แง่มาหานี่
ก็นั่งอยู่
นั่งอยู่สายยืนเธอเลยมึงก็นั่งข้างๆมึงเบียดเข้าไปดิมึงก็สัวครับแท้โอ้ยสัวกันกลัวนี่มันยังมีนะคนอีกเนาะ
โอ้ยไม่ยากหรอก
อืม <laughs> โอ้ยสวยมากเลย อืมอ้าว
เอ้า
อ่าได้แล้วเวลานะครับเอาปิดไฟ
ถ่ายเองมาบ้านี่หว่า เออจุดเทียนจุดเทียน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you
to you ฮ่าฮ่าเป่าเทียนดิ
อ่าเป่าลูกเป่า
งำ
อ่า
เอา
พอดีเลย ขอบ
สุขสันต์วันเกิด
อ่าอ่าสุขสันต์วันเกิดนะลูก
คุณลูกค้า อ่าฮ่าฮ่าดีมาก
ขอให้เรียนเก่งเก่งๆแล้วก็เป็นเด็กดีของพ่อของแม่เด้อ
ดีใจหลาย
อ่าดีใจหลาย
ขอบคุณมากเพื่อน